วันนี้เวลา16นาฬก59นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรัคติยราชนารีสเสด็จจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอำเภอบางพลีจวััดงหสมุทรปราการไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยเขตปทุมวันภายหลังจากเสร็จสิ้นการสเสด็จเยือนประเทศญ,ญี่ปุ่นระหว่างวันที่14 26. ถึง26ธันวาคม2565โอกาสนี้สเสด็จยัง เสด็จเข้ายัางอาคารภูมิสิริมังคลานุรสรส่งเยี่ยมพระอาการประชวรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานาเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดาเป็นการส่วนพระองค์ทั้งนี้ขณะที่ทรงปฏิบัติร,รักรณียกิจณนะประเทศญี่ปุ่นทรงห่วงใหญ่พร้อมทรงเฝ้าติดตามพระอาการอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อวันที่17ธันวาคม2565เสด็จออกณนะห้องที่ประทับโรงแรมอิมพีเรียนกรุงโตเกียว ทรงนำเอกอักรราชตุธข้าราชาบริพารและเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยณกรุงโตเกียวรวมบำเพ็ญกุศลสวดมนต์บทพภชังคัริษจจบเพื่อให้คุ้มครองและเป็นสิริมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรม,มหลวงราชสารีสิริพัฒน์มหาวชระราชธิดา